อุ๊ยผู้ชายโทรมาจ้า <laughs> สวยจริงฮัลโหล
ฮัลโหลพี่ทำอะไรอยู่
ฮัลโหลพี่ทำอะไรอยู่
เพิ่งตื่น
วันนี้วันหยุด
วันนี้วันหยุด
ไปเที่ยวไหนกันดี
ไปเที่ยวไหนกันดี
จะไปไหนแล้วไผ่จะพาไปไหนล่ะ
ผมมีที่ที่หนึ่งที่อยากจะพาพี่ไป
ผมมีที่ที่หนึ่งที่อยากจะพาพี่ไป
ที่ไหน
แถวแถวบ้านเรานี่แหละพี่
แถวแถวบ้านเรานี่แหละพี่
<laughs> ไปยังไง
น่าจะเป็นมอไซค์พี่
น่าจะเป็นมอไซค์
อุ๊ยชวนกันขี่มอเตอร์ไซค์สองคนสวยๆ <laughs> ก็จะไปกันแค่สองคนใช่ไหมไผ่
ใช่พี่พี่คันผมคัน
ใช่พี่พี่คันผมคัน
ผู้ชายชวนขี่มอเตอร์ไซค์สวยๆ
โอเคนะ15นาทีเจอกัน
โอเคนะ15 นาทีเจอกัน
ฮะ15 นาทีโอเคกระเทยรีบค่ะแค่นี้สวัสดีเจอกัน เดี๋ยววันนี้ผู้ชายจะมาชวนไปขี่รถเล่นจ้าเดี๋ยวไปอาบน้ำแต่งตัวสวยๆรอดีกว่า <laughs> เดี๋ยวผู้ชายมา ไปค่ะ วันพุธ
พาตุ๊ดเที่ยว
ไอ้เมืองผู้ชายไปรอที่วัดแล้วว่ะ <laughs> กระเทยช้าค่ะต้องขี่รถตามไปอีดอก โอ้ยความฝันของกูในการขี่รถชมวิวคู่กันอีดอก
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมไผ่ภาคินแห่งดงบิงกาแฟดิบกาญจนบุรีผมได้ทำการนัดสาวสวยคนหนึ่งออกมาเที่ยวนะครับผมเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดร้านของผมทุกๆวันพุธนะครับซึ่งพี่สาวสวยที่กำลังจะมาเนี่ยเขาก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวของเขาเองนะครับผมชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวดูดีแห่งลาดย่านะครับแล้วเขาก็หยุดวันพุธเหมือนกันวันนี้ผมก็เลยชวนเขามาเที่ยว
เพื่อผู้ชายเพื่อผู้ชายเพื่อผู้ชาย สู้ตายสู้ตายสู้ตาย
ที่เที่ยวเนี่ยมันจะเป็นที่ที่เขาเคยมาแล้ว แต่ผมยังไม่เคยมาครั้งนี้เป็นครั้งแรก อยากจะชวนเขามาแบบเหมือนกับว่าเป็นไกด์ให้ผมหน่อยนะครับ เพราะว่าผมได้ข่าวมาว่าที่เนี่ยค่อนข้างที่จะดังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับผม แล้วก็มี special มากไปกว่านั้นคุณผู้ชมรอติดตามไปพร้อมๆกันนะครับ
ไปหาผู้ชายกันค่ะ
ผมรอมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วคุณผู้ชม สาวสวยที่ผมรอยังมาไม่ถึงเลยครับ เดี๋ยวรอต่ออีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน
พอมาเจอทางเข้าวัดเมตตาธรรมก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยจ้า ใกล้ถึงแล้วนะคะผู้ชายรออยู่ จะบอกว่าสองข้างทางเนี่ยวิวสวยมากดูสิ เขาล้อมรอบเลยอ่ะ สวยมาก ถึงแล้วค่ะทางเข้าวัดถ้ำคีรีธรรม <laughs> เจอแล้ว ผู้ชายยืนอยู่ว้ายดูผู้ชายขี่บิ๊กไบค์มาค่ะแล้วดูฉันขี่เวฟ <laughs>
โอ้ยโคตรนานเลย
ดูรถผู้ชายก่อนจ้า แล้วดูรถฉัน <laughs> มาถึงนานยังอะไพ่
45 นาทีแล้วพี่
45 นาทีไพ่ขับมาเท่าไหร่อ่ะ
ผมขี่มา140
140ฉัน40จ้า <laughs> นี่เวฟคู่ใจของฉัน ผู้ชายขี่บิ๊กไบค์คาวาซากิค่ะ เครื่อง100กับเครื่อง300มาเจอกัน
ตอนนี้เราก็มาถึงวัดถ้ำคีรีธรรมกาญจนบุรีแล้วนะครับผม แล้วก็สาวสวยที่ผมรอคอยมาเนิ่นนานก็มาถึงแล้วนะครับ นั่นก็คือพี่พงษ์นั่นเองนะครับผม
<laughs>
น้องไผ่กับพี่พงษ์
น้องไผ่กับพี่พงษ์ค่ะอีดอกชื่อแมนมากตัวแม่แต่หน้าพ่อ
ครับ
<laughs> วันนี้จะพาไผ่มาวัดถ้ำคีรีธรรม คือวัดเนี้ยจะบอกว่าเจอมากับตัวเองนะคะ เรื่องความศักดิ์สิทธิ์ความอะไรเนี้ยเจอมากับตัวเองแบบถี่ๆเลยจ้า
ขอเราได้ไหมพี่
ขอแล้วได้แบบทันตาเห็นแบบวันนั้นเลยอะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ครับผม
ไปเอาไปดูปู่กันก่อน ตรงนี้นะคะองค์สีขาว องค์สีขาวนี้ก็จะเป็นแม่ย่ากัญญาวดีนะคะ นี่องค์นี้นะคะ องค์สีดำนั่นนู้น ก็จะเป็นปู่พญานิลกาฬนะคะ ที่ว่าขอเราได้อะไรเงี้ยทั้งแม่ย่ากัญญาวดีทั้งปู่นิลกาฬเลยค่ะ <laughs> โอ้ยวันนี้ถ้ำปิดนะคะ ก็ไม่ได้ไปดูถ้ำเลยอะไพ่ เดี๋ยวเราไปดูถ้ำชันก็ได้นะ <laughs> เอาวันนี้ถ้ำปิดนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราเอาไว้เรามามีโอกาสดีๆรอบหน้าเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในถ้ำกันนะคะ ว่าในถ้ำมีอะไรน่าดูบ้างค่ะ นี่ตอนนี้เราก็อยู่กันหน้าถ้ำแล้วใช่ไหมฉันน่ะมีอีกเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังก็คือฉันน่ะเคยมาไหว้ปู่ครั้งแรกใช่ปะเสร็จแล้วฉันน่ะก็พาเพื่อนไปเที่ยวน้ำตกห้วยขมิ้นจ้ะ
อืม
มันก็เป็นบ้านพักนอนกลางป่าอะไรเงี้ย เพื่อนฉันอีกคนหนึ่งอ่ะก็มีเซนส์ที่แบบว่ามีแบบสัมผัสได้อะไรเงี้ยเสร็จนางก็สัมผัสว่าอีกห้องหนึ่งอ่ะไม่กล้านอนนางก็มานอนรวมกับฉันที่ห้องเว้ยเสร็จแล้วนางก็บอกว่าเธอได้ยินเสียงอะไรไหมมันเป็นเสียงวีดวีดวีด
อืม อืม อืม
ทุกคนได้ยินหมดแต่ไม่มีใครกล้าพูดค่ะ
อืม
เสร็จแล้วก็นอนไปเสร็จแล้วฉันก็เหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่น ฉันก็เห็นภาพปู่อะเล่นน้ำอยู่บนเหนือเขื่อน
อืม
สักพักฉันก็กึ่งหลับกึ่งตื่นอีกฉันก็ไม่รู้ว่าอีกที่เนี่ยมีอีกองค์หนึ่งแต่ฉันได้ยินเสียงกระซิบว่า
อืม
กัญญาวดี กัญญาวดี
อืม
กัญญาวดี กัญญาวดี
อยู่ในหู
ฉันก็ใช่อย่างเงี้ยกัญญาวดีฉันก็จับใจความเองว่าการยามณีฉันก็จะมาดูว่ามันใกล้เคียงกันไหมหรือมีชื่อของใครที่ชื่อเนี้ยที่อยู่ที่นี่ไหมสรุปว่าแม่หนึ่งค่ะคือแม่ย่าการยาวดี
อืม อืม โห
มันใกล้เคียงมากเลยนะคือฉันจับเองได้เป็นกัญญามณีไงแต่ที่เนี้ยเป็นกัญญาวดีแต่เสียงมันเบามากคือฉันต้องจับใจความเองแล้วก็แบบตรงมาแล้วฉันก็มานั่งไหว้แบบน้ำตาไหลเลยวันนั้นน่ะ
อ๋อ โอ้ก็คือแม่ย่าที่นี่ชื่อกัญญาวดีเทวีอืม
เพื่อนฉันก็ถามเป็นอะไร องค์สีขาว กัญญาวดีเทวีแต่เสียงที่ฉันได้ยินนะมันเป็นเสียงกระซิบประมาณว่ากัญญาวดีกัญญาวดีอะไรเงี้ย
นึกว่ากัญญามณี
กัญญามณีคือต้องจับใจความเองเพราะมันเบามาก
อืม อืม
เสร็จแล้วตื่นเช้ามาก็มาเมื่อคืนได้ยินเสียงอะไรไหมอะไรเงี้ยไม่ได้บอกทุกคนบอกได้ยินกันหมดค่ะเช้ามาก็รีบเก็บของกลับรีบ แล้วก็พุ่งหน้ามาไหว้ที่นี่เลย
เออ
ตั้งใจมาไหว้ที่นี่เลยฉันก็เล่าให้ฟังว่าฉันได้ยินชื่อเนี่ยแล้วฉันพอเจอชื่อแม่ย่ากัญญาวดีปุ๊บน้ำตาไหล เลยแหละ
โอ้โหขนลุกเลย
หลังจากนั้นอย่างที่บอกแหละก็เลยมาขอเรื่อยๆแล้วก็ได้ขอปู่ที่เกี่ยวกับขายของที่ร้านก๋วยเตี๋ยวก็ได้เรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนที่อย่างที่เล่าให้ฟัง
อื ม ก็คือคนส่วนใหญ่ที่เขามาขอพรก็คือขอแบบทำมาค้าขายอะไรอย่างนี้อืม
ส่วนใหญ่อะขอทำมาค้าขายแล้วแต่บางคนอะมีบุญว่ามีบุญพอก็จะสามารถขอโชคขอลาภได้ใช่ถ้าใครมาก็มาขอลองมาขอดูจ้ะ
คุณผู้ชมว่างๆผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาบูชาปู่นะครับเพื่อปู่จะชอบแล้วก็ดลใจให้ทำมาค้าขายรุ่งเรืองนะครับผม
ใช่ ใช่ ใช่อย่างฉันไป
กรณีของพี่ฟาร์มเอ้ยกรณีของพี่พงษ์ <laughs> nickname ของชื่อพี่ฟาร์มเลย
กรณี ใช่ชื่อในวงการชื่อฟาร์มี่ค่ะชื่อที่บ้านพง
นะ อ่าใช่ <laughs>
<laughs> ถ้าเกิดใครมาก็ลองมาขอปู่ดูนะคะปู่ชอบคนทำมาหากิน
เออ อืม
นั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราพาไปไหว้ปู่กันค่ะ
ไป สวัสดีครับผมไม่ไหวแล้วครับเดินเยอะเกินไปครับขอลาออกก่อนนะครับ
ไผ่ตรงนี้ก็จะเป็นบายสีนะคะ ที่แบบว่าคนที่ศรัทธาก็จะมาถวายปู่กัน พวกนี้ก็จะเป็นของใหม่หมดเลยนะ วันต่อวันก็จะมาไหว้ปู่นี่คือแรงศรัทธาที่เขามาไหว้ปู่กันทุกๆวันเลยนะคะ อันนี้คือคนที่เขาขอแล้วเขาได้จริงๆนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเซตของที่จะไปถวายปู่นะคะ1เซตก็คือทำบุญร่วมทำบุญค่ะ ก็จะมีน้ำชาพวงมาลัยนะคะ มีหมากพลูมีธูป9ดอกค่ะ อันนี้นะคะ ถวายปู่ให้ครบเซตเลยนะคะ ก็คือร่วมทำบุญ49 บาทค่ะเดี๋ยวเราไปถวายปู่กันจ้า
A few moments later.
ไปฝนตกมาเร็วพี่ปาล์มเร็ว
I was born feet in the dust. I built my reputation.
มึงฝนตกบรรยากาศเป็นใจมาก ตอนนี้นะคะ เราอยู่ในกระท่อมปลายนาค่ะกลางสายฝนสองคนกับผู้ชาย ดูติดตามต่อไปนะคะว่าอะไรจะเกิดขึ้น <laughs> มึงผู้ชายงองแงจะกลับบ้านแล้วว่ะ <laughs> ฝนตกผู้ชายงองแง อยากกลับบ้านอยากกลับบ้าน โอ้โหเดี๋ยวแม่ไปป้อนนมนะคะลูก ฝนตกค่ะ
ไม่พอหรอกพี่เอาอันนี้ดีกว่า
อันนี้รอดแน่
ก็จบทริปเดทของเราสำหรับวันนี้แล้วนะครับผม
อุ๊ยทริปเดทเหรอไพ่
ใช้คำว่าเดทเลยนะ
ทริปเดทครั้งแรกที่วัดเลยนะ
อบอุ่นจัดเลยพี่ แล้วก็ชุ่มฉ่ำไปด้วยฝนนะครับผมตอนนี้เราติดฝนเราไม่สามารถกลับบ้านได้
ใช่
ลองดูนี้มืดๆเห็นไหมดูข้างหลังยังตกอยู่เลย โอเค เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมกับพวกเราสองคนไผ่พงษ์
โอเคค่ะ เดี๋ยวฉันไปสตาร์ทรถรอ
ลองดูดิลองดูดิ
เดี๋ยวฝนตก ไป ไป
<laughs> ทะเลาะกันรถแป๊บหนึ่ง <laughs> สำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า
เอามา
สวัสดีครับ
วันพุธ
พาตุ๊ดเที่ยว